มองหน้าหาเรื่องฮะ
นิสัยไม่ดีนะ
ทำไม
พระท่านย่อมรู้
แน่ กระดาษกล่องปกติธรรมดาเลย
แมวดื้อต้องโดนอะไรนะ เราก็จะวาดจิ้งจอกด้วยมือเรา สมมุติว่าคือจิ้งจก สมมุติว่าคือจิ้งจก
Oh, you touch my tra-la-la.
ระวังขาค่ะ เอาก็ค่อยๆ เอาออกมา
อันนี้จิ้งจกจริงดิคิดว่าอาหารเปียกหยดกักกุง
เติมตาให้น้องก่อน ยิ้มนะเฮง
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
เฮ้ยขนมแมวเลีย เฮ้ย มันเอื้อมไม่ถึงแน่